อยู่ด้วยนะโอ้โหโคตรเมื่อยเลยแตงโมเว้ย
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่สลับอ่ะ แค่แค่ใส่ฟิล์มแล้วไม่ให้ยืนใส่กล่องอ่ะ
เออ
พี่ส้มเขาจะสลับทุกเบรกนะ สลับให้ยืนมั่งนั่งมั่งอะไรมั่งไปทั่วนั่นแหละไปทุกคนอ่ะ เขาสลับตลอดเวลา แต่นี่ก็ไม่สลับ เออ ยืนจนปวดตีนอ่ะ <laughs> ว่างี้กันนะ เอาข้าวนั่งใส่กล่องแมงก็ต้นเสานั่นนะแก้วอ่ะไม่ได้นั่งเก้าอี้นะนั่งบนต้นเสาแหละ ไอ้พวกนั่นนั่งหัวเราะกันอ่ะ พวกนั่นนั่งหัวเราะแก้วกันอ่ะ ปวดตีนเนาะ
เกิดอยู่กับยายเหลืองว่าแต่เราอยู่กับเขาอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะเพราะว่ายายบุญอ่ะเขาเป็นคนไอ้นี่ใช่ไหมล่ะคนจัด
นี่ยายนี่ยายพุทธอ่ะ ยายพุทธจัดไม่ค่อยจะรู้เรื่องด้วย มีแต่มีแต่คนบน <laughs> เหมือนคนไม่เต็ม
ไม่ เอา
<laughs> ฮะ
ไม่เคยจัดแต่ลายเก้าไหม
เออ ก็แก้วใส่ฟิล์มมาใส่แล้วก็ให้มาใส่กล่อง แล้วก็